สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN Channel อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศอินโดนีเซีย มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Sukma 2025 เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่ง เมื่อพวกเขาย้ายไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ แต่พวกเขากลับพบว่าที่นั่น มีบางอย่างไม่ชอบมาพากล พวกเขาจึงได้สืบหาความจริง จนสุดท้ายก็ได้พบกับความลับอันมืดดำที่ถูกซ่อนอยู่ในบ้านหลังนั้น เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับเรื่องราวได้เล่าถึงอารินี หญิงสาวที่กำลังตกอยู่ในช่วงยากลำบาก เนื่องจากเฮนด้าสามีของเธอ มีอาการป่วยทางจิต และเขาก็ปฏิเสธการรักษา ทั้งคู่มีปากเสียงกันทุกวัน เฮนด้าก็เห็นภาพหลอน หาว่าภรรยาแอบคบชู้ จนสุดท้ายเธอก็ทนไม่ไหว เธอตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับเขา และตลอด2 ปีที่ผ่านมา อารินีก็พยายามรักษาหัวใจของตัวเอง เธอพาอียันลูกชายเพียงคนเดียว ย้ายไปอยู่ในบ้านเช่าหลังใหม่พร้อมกับพัม ซึ่งพัมเขาคือผู้ชายที่เธอคุยด้วยนะครับ เขาเข้ามาเติมเต็มหัวใจให้กับเธอ เขาเป็นคนอบอุ่น ดูแล take care เธอกับลูกเป็นอย่างดี แต่ผมขอบอกก่อนว่า พัมกับอารินี่ไม่เคยนอนด้วยกันเลยสักครั้ง เวลาที่เธอต้องการ เขาก็มักจะหาเรื่องบ่ายเบี่ยง และภายในบ้านเช่าหลังนี้ ก็มีคนคอยดูแลอยู่นะครับ เธอมีชื่อว่าป้าสรี หญิงแก่ที่ขาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ถึงจะเห็นอย่างนั้น เธอก็ไม่เคยบกพร่องในหน้าที่ เธอทำงานได้ทุกอย่าง รู้จักทุกซอกทุกมุมของบ้านเป็นอย่างดี พัมกับอารินีที่ได้เจอกับเธอ ก็ทักทายกันตามมารยาท และอารินีที่มีโอกาสได้คุย เธอก็ถามกับป้าสรี ว่าอยู่ที่นี่มานานแล้วหรอ แล้วบ้านของป้าอยู่แถวไหน ป้าสรีก็เล่าให้ฟังว่า เธอทำงานอยู่ที่นี่มา 35 ปีแล้ว บ้านของเธอถัดจากนี่ไปไม่ไกล เธอเป็นคนแก่เดินทางไม่ค่อยสะดวก โชคดีที่เจ้าของบ้านหลังนี้ อนุญาตให้เธอดูแลที่นี่พอได้มีตังค์ใช้ พอถึงตอนค่ำทางด้านพัมก็มีของเซอร์ไพรส์ให้กับอารินีนะครับ เธอที่เห็นก็ถึงกับน้ำตาไหล เพราะนั่นมันคือจักรเย็บผ้าที่เธออยากได้มาตลอดในช่วงนั้นชีวิตของเธอก็ดีขึ้นมากๆเธอไม่ต้องกังวล ว่าจะมีปากเสียงกับสามี เพราะพรำเขาเป็นคนสุขุมนุ่มลึกวันๆยุ่งแต่กับงานกว่าจะกลับบ้านก็มืดค่ำ ส่วนอียันที่ยังไม่ได้ไปโรงเรียน เขาก็เล่นอยู่กับเด็กแถวนั้นทั้งสองได้เล่นซ่อนแอบอียันที่อยากเอาชนะก็ได้หาที่ซ่อนที่หาเจอยากๆเขาเข้าไปในห้องห้องหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นห้องเก็บของนะครับในนั้นเกลอะไปด้วยฝุ่นแถมข้างหน้าก็มีกระจกบานใหญ่ได้ตั้งอยู่อีกด้วย และนี่แหละครับคือต้นตอของความน่ากลัวที่กำลังจะเกิดขึ้น อียันก็เห็นว่าในกระจกมันมีบางอย่างได้สิงอยู่เขาที่รู้สึกกลัวจึงจะรีบหนีออกมา แต่มันก็ไม่ทัน และพออารินี่เห็นว่าเขาได้หายไป เธอก็เป็นกังวลใจ ซึ่งตอนนั้นพัมก็ได้มาพอดี เขาจึงรีบช่วยเธอออกตามหา โชคดีที่เขาเจอประตูลงไปที่ห้องข้างล่าง จึงสามารถช่วยอียันออกมาได้ เพื่อนอียันที่เห็นก็ตกใจอยู่นะครับ แต่นั่นมันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นเพราะหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อียันก็มีท่าทีแปลกๆเขาเดินละเมอในขณะที่นอนหลับทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อน และเขาก็มักจะวาดรูปสถานที่หนึ่ง ที่ดูคล้ายกับบ้าน ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่พัมได้ให้คนยกกระจกบานนั้นขึ้นมา เขาบอกว่ากระจกสวยดี จึงอยากเอามาตั้งไว้ในห้อง แต่ดูเหมือนว่าอารินี่จะไม่ชอบนะครับสีหน้าของเธอดูเป็นกังวลอย่างมากและในวันเดียวกัน ก็มีใครบางคนได้มาสั่นกระดิ่งที่หน้าบ้าน อารินี่ที่เปิดออกไปดู ก็พบว่าเป็นเฮนดา สามีเก่าของเธอที่มาหา เธอก็งงอยู่นะครับว่าเขาหาเธอเจอได้ยังไง ทั้งที่ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้ว และที่เขามาที่นี่ ก็เพราะว่าเขาอยากจะพบกับลูกอารินี่ที่ไม่อยากยุ่งด้วย เธอจึงโกหกว่าอียันไม่อยู่แต่พูดยังไม่ทันจะขาดคำ อียันก็ออกมานะครับเฮนดาก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาชวนอียันไปเที่ยวด้วยกัน ทางด้านอารินี่ก็อยากจะห้ามเธอบอกว่าไม่อยากให้ลูกออกไปจากบ้าน ถ้าอยากเอาลูกไปด้วยต้องไปวันอื่น แต่ขณะที่พูดปาสรีก็ได้เดินเข้ามา เธอทักทายเฮนดา พร้อมบอกว่าเดี๋ยวไปจัดข้าวของให้ อารินี่ที่ได้ยินเธอก็งง ว่าทำไมป้าสรีถึงเข้ามายุ่ง แต่เธอก็ไม่อยากทำให้ตัวเองอารมณ์เสียเธอจึงบอกกับเฮนดาว่าอย่าพาลูกกลับมาค่ำเด็ดขาดเพราะพรามสามีใหม่ของเธอยังไม่รู้เขากลับมาจะทะเลาะกันเปล่าๆทางด้านเฮนดาก็รับปากนะครับแต่เขาก็ทำไม่ได้ เขากับอีหยานได้หายไป พัมที่กลับมาก็คิดว่าจะโกรธแต่ไม่ใช่นะครับเขาเลือกที่จะพาอารินี่ออกไปตามหาด้วยซ้ำ แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน เฮนดาก็ได้พาอียันกลับมา เขาให้เหตุผลว่าที่มาช้าเป็นเพราะฝนตกหนักซึ่งตอนนั้นฝนก็ตกจริงๆนะครับ แต่ยังไงก็ตามอารินี่เธอก็ไม่เชื่อใจเขาอีกแล้วเธอต่อว่าเขาพร้อมสั่งให้เขาว่าอย่ามาที่นี่อีกเฮนดาก็พยายามอธิบาย ว่าอียันก็เป็นลูกของเขาเหมือนกัน เขามีสิทธิ์ที่จะพบกับลูกได้ พรำที่เห็นท่าว่าจะไม่ดี จึงได้เข้ามาห้าม เขาบอกว่าเว้นระยะให้พวกเราหน่อย อียันอยู่ที่นี่ปลอดภัยแน่นอน พอพูดจบเขาก็ปิดประตูบ้านทันที ในคืนวันนั้น ทุกอย่างก็เงียบสงบ อารินีที่กำลังนอนหลับอยู่ดีๆ จู่ๆเธอก็ฝันแปลกๆเธอฝันเห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่อยู่ในกระจก ด้วยความตกใจเธอจึงสะดุ้งตื่น และเธอก็บังเอิญได้พบว่าอียานได้หายตัวไป เธอได้ยินแค่เสียงร้องที่ดังมาจากไหนสักแห่ง เธอจึงรีบตามไปดู ก็พบว่าอียาน ได้ติดอยู่ในกระจกบานนั้น เธอก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยลูกออกมานะครับแต่ก็พบว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นแค่ความฝัน ยังไงก็ตามอาลีนี่เธอก็เป็นห่วงลูกเธอเข้าไปหาเขาในห้องแต่ก็ไม่พบกับลูกที่นอนอยู่ในนั้นเธอจึงเดินตามหาปรากฏว่าอียาน กำลังนอนอยู่ในอ้อมกอดของป้าสรี ที่เข้ามาในบ้านตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้เธอที่เห็นจึงรีบพาลูกกลับเข้าไปนอนในห้อง วันต่อมา อารินีก็ได้วิดีโอคอลคุยกับเพื่อน โดยพวกเธอคุยเรื่องธุรกิจเย็บผ้าด้วยกัน แต่ทว่าตอนนั้นเพื่อนของเธอก็สังเกตเห็นบางอย่างแปลกๆเพื่อนเห็นว่าอารินีคุยอยู่คนเดียวเธอจึงถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า อารินีก็บอกนะครับว่าเมื่อกี้นี้เธอกำลังคุยกับพรัมแต่ความจริงน่ะไม่ใช่ เพราะพรัมยังไม่ได้กลับมาที่บ้าน ดูเหมือนว่าเธอจะเจอบางอย่างเข้าแล้วเธอกรีดร้องบอกว่าช่วยด้วย เพื่อนที่เห็นก็ตกใจมากๆผ่านไปไม่นานพรัมก็ได้มาพอดีเขาจึงรีบเข้ามาหาเธอ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อารินีก็รู้สึกถึงความผิดปกติของกระจกบานนี้เธอจ้องมองมันด้วยความสงสัย ต่อมา อารินีก็ได้มีโอกาสไปที่บ้านของป้าสรี ซึ่งเธอก็บังเอิญได้เจอกับรูปถ่าย ที่ป้าสรีถ่ายอยู่ที่บ้านของเธออยู่ป้าสรีจึงเล่าให้ฟังว่า ในอดีตเธอกับสามี ช่วยกันดูแลบ้านหลังนั้น แต่หลังจากที่สามีของเธอตาย เธอก็ทำคนเดียวมาตลอด มีลูกค้าหลายคนผลัดเปลี่ยนเข้ามาเช่า อารินีจึงได้ถามว่า แล้วพอจะมีเบอร์ลูกค้าคนที่เช่าก่อนหน้านี้ไหม เธอแค่อยากจะถามถึงเรื่องบางอย่าง ป้าสรีจึงบอกว่าเดี๋ยวจะลองหาดูให้ หลังจากคุยกันเสร็จ อารินีก็ได้ไปที่ร้านขายของเก่า เพื่อที่เธอจะถามเกี่ยวกับกระจกบานนั้นนะครับเธอเอารูปให้กับพ่อค้าดูแต่เขาก็ไม่รู้ว่ามันคือกระจกอะไร ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่มีหญิงสาวคนหนึ่งได้เข้ามาซื้อของเธอสนใจหนังสือโบราณเล่มหนาเตอะ อารินีที่มองไปเห็นพอดี เธอก็จำได้ว่าบนกระจกบานนั้น มีสัญลักษณ์คล้ายกับปกหนังสือเล่มนี้ เธอจึงได้ติดตามผู้หญิงคนนั้นไป จนสุดท้ายทั้งสองก็ได้คุยกัน อารินีรู้ว่าหญิงคนนี้มีชื่อว่าดีเอสเป็นสมาชิกของครอบครัวหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้น เธอจึงได้ขอดูในหนังสือปรากฏว่ามันมีบทความ ที่เขียนถึงกระจกด้วยนะครับ วันต่อมา เพื่อนของอารินีก็ได้มาหาที่บ้านเพื่อที่เธอจะมาดูผ้าที่ตัดแต่ในขณะที่กำลังจะลอง เหตุการณ์อันน่าขนลุกก็ได้เกิดขึ้นนะครับเมื่ออารินีเห็นว่าในกระจก มันมีวิญญาณของหญิงสาวได้จ้องมองเธออยู่ หญิงคนนั้นพูดบางอย่างออกมา ซึ่งเป็นประโยคที่ว่า อย่าไว้ใจเขา ทางด้านเพื่อนก็ถึงกับอ้าปากค้างเพราะเธอก็ได้ยินเหมือนกัน ต่อมาเฮนด้าก็ได้มาที่นี่อีกครั้ง เขาอยากจะมาขอโทษเธอ ที่วันนั้นเขาพาอียันกลับมาช้า และเขาก็อยากจะขอโอกาสพาลูกออกไปเที่ยวกับเขาอีกครั้ง แต่รอบนี้พัมก็ไม่ยอมนะครับ เขาเข้ามาขวางเอาไว้ จนทั้งสองหวิดวางมวยกัน พัมไล่ให้เฮนด้าออกไปจากบ้าน แต่เฮนด้าก็ยืนนิ่ง จ้องไปที่กระจกอย่างไม่ละสายตา จากนั้นเขาก็สวนพัมไปหนึ่งหมัด พร้อมกับถามว่าแกเป็นใคร อารินี่ที่เห็นก็รีบเข้ามาห้าม เธอบอกว่าเฮนด้าน่าจะลืมกินยาอีกแล้ว เธอจึงรีบไล่ให้เขากลับออกไป วันต่อมา อารินี่ก็ได้มาเย็บผ้าตามเดิม เธอทำงานของเธอไปเรื่อย จนกระทั่งถึงเวลาพัก เธอได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเดินอยู่ภายในบ้าน เธอที่มองสะท้อนกับกระจก ก็พบว่าเป็นหญิงแก่คนหนึ่ง ที่ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ เธอที่เห็นจึงจะเข้าไปถาม แต่พอเดินไปถึงหน้าบ้าน ปรากฏว่าหญิงแก่คนนั้นได้หายไปแล้ว พบแค่ป้าสรีที่เดินอยู่คนเดียว เธอจึงรีบกลับเข้ามาในห้อง ถามกับตัวเองว่าตาฝาดหรือเปล่า แต่จู่ๆเหตุการณ์ประหลาดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเธอเห็นว่าที่กระจก มันมีข้อความบางอย่างได้ถูกเขียนขึ้นมานะครับ เธอที่คิดอะไรไม่ออก จึงตัดสินใจติดต่อไปหาเฮนดา เพื่อจะถามถึงเรื่องที่เขาเคยเห็นภาพหลอน เฮนดาก็บอกว่าทุกครั้ง เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าเขาคิดไปเองหรือเปล่า แต่พักหลังๆมานี้เขามีสติ เพราะเขากินยาตลอด แต่ก็ยังเห็นภาพประหลาดเหมือนเดิม พอพูดจบ เขาก็ขอดูรูปที่อารินี่ถ่าย จากนั้นเขาก็เริ่มแกะข้อความ จนรวมเป็นคำได้ว่า Sukma วีราเนการา ซึ่งฟังดูแล้วมันก็คล้ายกับชื่อของคน แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร นั่นจึงทำให้อารินีได้เดินทางไปหา DS อีกครั้ง ทางด้าน DS ก็ได้เอารูปถ่ายของเธอให้ดู ซึ่งมันคือรูปถ่ายรวมตอนอยู่หน้าบ้าน จากนั้น DS ก็ได้เล่าให้ฟัง ว่าหลังจากที่เธอไปเรียนต่างประเทศ ช่วงนั้นน้องสาวของเธอกำลังจะแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าไปทำอีท่าไหน จู่ๆตำรวจได้แจ้งมาว่า น้องสาวกับแม่ของเธอถูกจัดการจนตาย แต่ DS ก็บอกนะครับ ว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่อง ซาลีน้องสาวของเธอมักจะพูดถึงกระจกบานนั้น อารินีที่ได้ยินเธอจึงได้ถาม ว่าแล้วพอจะเคยเห็นหน้าเจ้าบ่าวของซารีบ้างไหม DS ก็บอกว่าไม่ ตอนนั้นเธออยู่ต่างประเทศ แต่ก่อนจะจากกัน จู่ๆอารินีก็มองไปเห็นในรูปถ่าย ที่มีป้าซารีได้ยืนอยู่ด้วย เธอที่รู้สึกว่ามันแปลกๆ เธอจึงได้แอบย่องเข้าไปในบ้านของป้าสรี จนได้พบเข้ากับกระดาษใบหนึ่ง ที่มันหายไปจากหนังสือเล่มนั้น พออ่านดูก็พบว่ามันเป็นคาถา ที่เชื่อมไปถึงกระจกบานนั้นนะครับ แต่อารินีก็ยังไม่มั่นใจ ว่าป้าสรีจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หรือเปล่า เธอจึงทำทรงแอบถาม ว่าป้าสรีรู้จักครอบครัวของสารีไหม ป้าสรีก็บอกว่ารู้ ครอบครัวนั้นเคยอยู่ที่บ้านหลังนี้มาก่อน แต่น่าเสียดายที่เธอไม่ได้อยู่ดูแล เนื่องจากเธอไปทำงานที่ต่างเมือง คนที่คอยดูแลบ้านหลังนี้ มีชื่อว่า Sukma อารินีที่ได้ยินก็ถึงกับชะงักเพราะเธอไม่รู้ว่า Sukma เป็นใคร แต่ที่แน่ๆป้าสรีนั้นโกหก หลักฐานในรูปมันชัดเจน ต่อมา อารินีก็ได้เอาเรื่องนี้ไปบอกกับพัม เธอบอกว่าป้าสรีดูน่าสงสัย อาจจะเป็นไปได้ที่ป้าสรีจะเป็นคนจัดการครอบครัวของซารี แต่พัมก็ไม่เชื่อนะครับเขาหาว่าเธอพูดจาไร้สาระ และยังไม่ทันจะข้ามวัน ป้าสรีก็เชิญให้อารินีไปหาที่บ้าน และพอได้พูดคุยกัน ป้าสรีก็เปิดเผยความลับให้รู้ ว่าแท้ที่จริงแล้วเธอคือคนจัดการครอบครัวของซารีเอง และการที่ทำแบบนี้ก็เพราะเหตุผลบางอย่างนะครับ อารินีที่ได้ยินก็ไม่ตกใจ เพราะเธอเดาเอาไว้อยู่แล้ว และเธอก็แอบเอากุญแจบ้านของป้าสรีไว้ด้วย เธอจึงรีบหนีออกมา ซึ่งตอนนั้นก็บังเอิญได้เจอกับพัมพอดี เธอบอกให้เขาพากลับบ้าน จากนั้นเธอก็เล่าทุกอย่างให้เขาฟัง พอพูดจบเธอก็จะไปหาอียาน เพื่อจะเก็บของออกไปจากที่นี่ แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน เสียงกระดิ่งที่หน้าบ้านก็ได้ดังขึ้น พัมจึงบอกให้อารินีรีบหาที่ซ่อน เดี๋ยวเขาจะไปจัดการเอง แต่พอเดินไปถึงหน้าประตู มันกลับไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ เขาเปิดให้ป้าสรีเข้ามา แล้วเขาก็โชว์ฉากสยิวให้กับอารินีดู ใช่แล้วครับ ที่มันเป็นแบบนี้ ก็เพราะป้าสรีคือภรรยาตัวจริงของพัมนั่นเอง แต่ผมต้องขอบอกก่อนว่า ป้าสรีไม่ได้อยู่ในร่างของตัวเองนะครับ ชื่อจริงของเธอก็คือ Sukma ส่วนพรัมก็มีชื่อว่าวีราเนการา ทั้งสองไม่ใช่คนที่ดูแลบ้านหลังนี้ แต่พวกเขาคือเจ้าของบ้านต่างหาก พวกเขาใช้มนต์ดำสลับร่าง เปลี่ยนร่างคนแล้วคนเล่าเพื่อให้ชีวิตเป็นอมตะ แต่พอมาถึงตาของสารี Sukma กับทำไม่สำเร็จ เธอจึงต้องจัดการสารีกับแม่ทิ้ง แล้วก็อยู่ในร่างของยายแก่สารีต่อไป นี่จึงเป็นสาเหตุ ที่อาลีนี่เห็นวิญญาณของซารีอยู่ในกระจก ก็เพราะเธออยากจะมาเตือนนั่นเอง ส่วนพัมก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาคือแฟนของซาลีนะครับ แต่แก่วีราเนการา สามารถยึดร่างของพัมได้ และหนังก็ย้อนกลับไปให้เราเห็นว่า เห็นด้าเขารู้ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะเขาเห็นตะแกในกระจก นี่จึงเป็นสาเหตุที่เขาถามว่าแกเป็นใคร กว่าจะรู้ตัว ทุกอย่างก็สายเกินไปเสียแล้ว อารินีได้ถูกมัดเอาไว้ พร้อมเป็นเหยื่อในการสลับร่าง แต่พัมก็รู้ดีนะครับ ว่าเธอมีลูกชายอยู่หนึ่งคน เขาจึงจะเข้าไปจัดการกับอียาน แต่หายังไงก็หาไม่เจอ ก็แน่นอนละครับ ตอนนี้อียานรู้ตัวแล้ว เขาจึงขึ้นไปแอบอยู่บนหลังตู้ พร้อมกับโทรบอกให้พ่อมาหาที่บ้าน แต่พอมาถึง กลับพบว่าทุกคนได้หายไปหมดแล้ว เขาจึงถามกับอียานว่าแม่นั้นหายไปไหน อียานก็ได้ชี้ไปที่กระจก เห็นได้จึงบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น ให้เขารีบไปขอความช่วยเหลือกับตำรวจ อย่าตามเข้ามาเด็ดขาด พอพูดจบเฮนด้าก็พาตัวเองทะลุมิติเข้าไปในนั้น ซึ่งก็พบว่าข้างใน มันคือลานพิธีกรรม ที่มีร่างของอารีนากำลังนอนอยู่ แต่ในจังหวะที่เขากำลังซุ่มดู จู่ๆอียันก็ได้ตามเข้ามานะครับ เขาเอาหนังสติ๊กยิงใส่คุมตาของยายแก่ เฮนดาจึงรีบใช้โอกาสนี้ เข้าไปช่วยอารีนี่ออกมา แต่มันก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะเขาถูกพำดักเล่นงาน แต่ยังไงเขาก็ไม่กลัว เขาบอกให้อารีนี่ รีบพาลูกหนีออกไป ทางด้านอารีนี่ก็เชื่อฟัง เธอพาอียันหนีออกมาข้างนอก และเธอก็คิดว่าตอนนั้น เฮนดาไม่น่าจะรอดแล้ว แต่ไม่ใช่นะครับ เขารอดได้อย่างปาฏิหาริย์เธอเห็นมือของเขาก็รีบเข้าไปช่วย จนสามารถช่วยเขาออกมาได้สำเร็จ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาทั้งสามก็ได้ย้ายกลับไปอยู่ที่บ้านหลังเก่า ทางด้านอียันก็ยุให้แม่คืนดีกับพ่อ และดูเหมือนว่าอารินี่จะใจอ่อน แต่ยังไม่ทันจะพูดอะไร อารินี่ก็สัมผัสถึงพฤติกรรมของเฮนด้าที่เปลี่ยนไป ไม่ว่าจะเป็นแววตาที่แข็งขึ้น ท่าดื่มน้ำที่ต่างจากเดิม ก็แน่นอนละครับ เพราะที่จริงแล้วนี่ไม่ใช่เฮนดา แต่เขาคือตาแก่วีราเนการานั่นเอง อารินี่ที่เพิ่งรู้ตัว เธอก็ทำอะไรไม่ถูก ซึ่งเป็นเวลาเดียวกัน กับที่ DS ได้มาเยี่ยมที่บ้าน เธอจึงพยายามส่งแววตาขอความช่วยเหลือ และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้พล็อตเรื่องดูสนุก ความสยองของหนัง ก็ถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าหนังจะไม่ค่อยมีผี แต่หนังได้เล่นกับบรรยากาศสร้างแสงสีเสียงกลิ่นอายของความลี้ลับ และปริศนาที่รอการคลี่คลาย นั่นจึงทำให้หนัง น่าลุ้นและน่าติดตามมากๆ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผม มีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ